สวัสดีครับ ชื่อกรวิทย์เกตแก้วครับ ชื่อเล่นชื่อต้นครับ อายุ สิบสาม ปี
ต้นมาจากจังหวัดอะไรลูก
ชลบุรีครับ
วันนี้มากับใครครับ
มากับพ่อกับน้าครับ
จะมาโชว์ความสามารถอะไรลูกวันนี้
สเก็ตบอร์ดครับ
อ๋อ
พอเขาพูดถึงสเก็ตบอร์ดนะครับผมเห็นดูจากกางเกงตรงเข่าเขาแล้ว
สเก็ตบอร์ด
<laughs> น่าจะเกิดการล้มลุกคลุกคลานมา
และไถมาแล้ว
อาจจะเป็นดีไซน์หรือเปล่าบางยี่ห้อ
เออเออ เออไอ้ไอ้ตรงเข่านั้นเกิดจากการเล่นสเก็ตบอร์ดป่ะ
ครับ
เรากับสเก็ตบอร์ดเนี่ยมาเจอกันได้ยังไง
เออ
ตอนแรกติดเกมครับ เห็นเพื่อนเล่นเพื่อนก็ชวนเล่น
เคยเล่นเกมนานที่สุดเนี่ยกี่ชั่วโมงลูกตอนช่วงติดมากๆเลย
หกชั่วโมงครับ
อ๋อ
ไอ้ที่ไปเล่นเกมเนี่ยไปเล่นที่ร้านเกมหรือว่าเล่นที่บ้าน
ร้านเกมครับ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อไม่ไม่เกิดอะไรกับคุณลูกเหรอครับผม
เออ
เขาจะเขาไม่ตามนะเออ
ที่บ้านว่าไหม
เออ
ว่าบ้างครับ ไม่ว่าบ้าง
เมื่อก่อนเล่นเกมแล้วตอนนี้มาเล่นสเก็ตบอร์ดที่บ้านมีใครสนับสนุนให้เล่นสเก็ตบอร์ดไหม
ครับ ตอนแรกพ่อก็ไม่สนับสนุนให้เล่นครับ เขาบอกว่าเล่นไปก็เจ็บ เล่นไปทำไม
อันตรายอ๋อก็ห่วงอะเนาะ
ห่วงลูก
แต่ใจเราทำไมเรายังยืนยันที่จะเล่นต่อ
เล่นกับเพื่อนสนุกกว่า
เล่นมากี่ปีแล้วลูก
อืม
ปีนี้ปีที่สี่ครับ
เล่นจริงจังเลยป่ะครับเนี่ย
จริงจังครับ
แล้วเส้นทางสเก็ตบอร์ดจะสูงสุด ไปถึงที่ไหนครับ
อยากเป็นทีมชาติเพื่อไปโอลิมปิกครับ
อ่า
เราไปซ้อมเนี่ยนะครับต้นเราซ้อมอยู่แถวบ้านแล้วมีไปซ้อมข้างนอกไหมไปซ้อมแบบกับ professional อย่างเงี้ย
มีครับ เสาร์อาทิตย์ก็เดินทางมากรุงเทพซ้อม
พ่อขับรถมาส่ง
มาคนเดียวครับ
มาเอง
ครับ
มาไงอ่ะ
นั่งรถทัวร์
แล้วมากรุงเทพเองนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
เออ
ประมาณป ห้าครับ
โห แล้วความฝันวันนี้อยากได้อะไรกลับไปคะ
นาฬิกาให้พ่อครับ
ทำไมถึงอยากให้นาฬิกาคุณพ่อลูก
นาฬิกาพ่อพังบ่อย
อ๋อนี่คุณพ่อทราบไหมเนี่ยว่าเราจะมาขออันนี้ให้คุณพ่อเนี่ย
ไม่ทราบ
อ๋อเหรอ
เอออ่าอ่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ยืนยิ้มไปแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
เอาล่ะอยากดูโชว์ละ
ครับไม่นะ ไม่นะ
อันน่ะอันน่ะโอ้เด็กบอดเด็กบอด
ไม่เออถ้าล้มไปนี่ไม่ใช่แค่เจ็บนะฮะอัมพาตนะคุณ
ปลอดภัยไว้นิดนึงนะลูกนะจะได้ปลอดภัยอ่ะพี่ซุปใส่หมวกให้เออดี
ครับ
ใส่ให้แน่นใส่ให้แน่น
มันต้อง ต้องกระชับนะลูกป้า ดีมากเฮ้ยใส่แล้วหล่อเลย ต้นเดี๋ยวเราโชว์แบบเล็กๆน้อยๆก่อนได้ไหมลูกท่าแรกคือท่าอะไรลูก
ollie ครับ
ollie
มันจะเป็นการแผ่นขึ้นมาติดเท้าครับ
อ่า
ให้มันลอยข้ามสิ่งของอะไรได้
อ๋อ ollie
ครับ
ollie อ่ะลองดูลูก ollie อ๋อ
มันดูเหมือนง่ายเนาะ
ติดเท้าเลยอะดู
มันดูเหมือนง่าย
เออมันดูเหมือนง่ายอะ
ท่าที่สองลูก
Kickflip
kickflip
อ่ะไหนลองทำสิลูก
เอาลองดูลูก kickflip
โอ้ โอ้โหเอ้ยทำไมมันดูง่ายอ่ะ
เฮ้ย
มันดูง่ายอ่ะ
ต้น ท่าที่สามท่าอะไรดีลูก
Pop shove-it แล้วกัน
ลักษณะ pop shove-it จะเป็นไงลูก
เป็นการหมุนแผ่น ร้อยแปดสิบครับ
โอ้
อืมพักชีวิต
คือคือแผ่นจะจะหมุนมาร้อยแปดสิบเลยครับลองดูลูกไป
ครับ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เออ
ลองดูแบบมีอุปกรณ์มาเสริมได้ไหมลูก
ครับ
ทีมงานครับขออุปกรณ์เพิ่มเติมครับ เวลาดูใน ในคลิปอะ
ในคลิป อ่ามีมี
ใน YouTube อะ ทั้งเมืองไทยเมืองนอกเขาจะมีใช้อุปกรณ์แบบนี้ฮะจะผาดโผนขึ้นมาหน่อย
ราวบันได ราวบันได
ต้นพร้อมแล้ว มาเลยลูก
โอ้โห เละ เละเลย
ที่เล่นไปเมื่อสักครู่นี้คือการอุ่นเครื่องเท่านั้นครับ
โอ้
ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจจริงครับ ซึ่งมีความท้าทายมาให้ต้นก้าวข้าม พร้อมนะลูก อุปกรณ์มาครับ
เราจะได้พบกับบทท้าทายเพื่อพิสูจน์ความสามารถของน้องต้นกันต่อห้ามพลาดครับ
ด่านแรกครับคือการกระโดดสูงที่ความสูง สามสิบเซนติเมตร ต้นพร้อมนะครับ มาครับ โอ้โห
เฮ้ย เอ้
นี่
ย
โทษนะครับพี่ตุ๊ก
ครับ
ให้ทีมงานเอาไม้ขึ้นมาวางบนแท่นได้ไหมครับ ไม้แดงๆนะครับ
โจทย์นี้เป็นโจทย์ใหม่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นโจทย์นี้นะครับพี่โก้ท้าสดๆนะลูก ไปครับ ด่านต่อไปครับทีมงานครับเป็นการกระโดดเรียกว่ากระโดดไกล อุปกรณ์มาครับ เราเห็นแล้วว่าน้องต้นกระโดดสูงได้ แต่กระโดดไกลจะได้หรือไม่ระยะที่ได้คือเกือบเกือบแปดสิบเซนติเมตรนะลูก ไหวนะ
ไหวครับ
ไปประจำที่ลูก ไปครับ ผมเข้าใจแล้ว
ว่ายังไงคะ
ลูกโป่งน้อยไปทีมงานครับ ลูกโป่งเพิ่มครับ
ยังอีกเหรอ
ระยะตอนนี้คือประมาณเก้าสิบห้าเซนติเมตรครับ ต้นทำยังไงก็ได้ครับกระโดดข้ามได้คือทำสำเร็จ ลองกะเองแล้วจะทำยังไงครับ มาครับ ระหว่างที่กำลังเตรียมอุปกรณ์เนี่ยผมเดินไปคุยกับท่านตัวแทนสมาคมสเก็ตบอร์ดแห่งประเทศไทยเขาบอกว่า เด็กคนนี้คือความหวังของประเทศครับ
เหรอ
จะปั้นเขาให้เป็นตัวแทนประเทศไทย ไปโอลิมปิกในปีคศสองพันยี่สิบสี่ที่ปารีสครับ
ไปนะไปนะ
คือ จากเด็กที่ติดเกมวันนี้เปลี่ยนพลังมาเล่นสเก็ตบอร์ดครับทั้งสามท่านรู้สึกไงกับเด็กคนนี้ครับน้องต้นครับ
หนูว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กหลายๆคนที่ตอนนี้กำลังดูอยู่ไม่จำเป็นจะต้องเล่นสเก็ตบอร์ดเหมือนต้นก็ได้แต่ เอาตัวเองออกจากหน้าจอเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองในอนาคตที่ดีกว่าความฝันที่น้องต้นอยากได้คือนาฬิกาให้พ่อ เราปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะว่าในอนาคตน้องต้น จะตอบความฝันของพวกเราให้เป็นจริงเพราะฉะนั้นเราสามคนให้ ผ่านครับ
เคยให้อะไรพ่อมาก่อนไหม
ไม่ครับ
นี่คือของชิ้นแรกในชีวิตที่ให้พ่อใช่ไหมลูกอยากจะบอกอะไรกับพ่อคนที่เรารักที่สุดในชีวิตลูกอยากจะบอกพ่อว่า
ทำสำเร็จแล้วครับเอานาฬิกามาให้พ่อแล้วครับ
เดี๋ยวไปเชิญพ่อมาดีไหม อ่ะคุณพ่อน้องต้นครับเชิญครับ
ยังหนุ่มอยู่เลย
สวัสดีครับพ่อครับ ผมเชื่อว่าผู้ชายไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกันพ่ออยากจะบอกอะไรเขาว่าสำหรับพ่อลูกคนนี้มีความหมายกับพ่อยังไงพ่อพ่อบอกก็ได้ครับ
ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของผมคือลมหายใจของผม ผมอยู่ไม่ได้ถ้าขาดลูก ขอขอให้ลูกตั้งใจ ทำเต็มที่ความสำเร็จเพื่อวันข้างหน้า ครับ
ขอบคุณครับพ่อครับ
รักพ่อครับ
นี่คือ ความรู้สึกของผู้ชายสองคนที่รักกันที่สุดในชีวิตนะครับได้มีโอกาสบอกความรู้สึกในใจต่อกันและกันเราถอดนี่ก่อนเออ ตอนนี้หมวกไม่จำเป็นต้องป้องกันละเพราะว่ามีพ่ออยู่ป้องกันเราได้ทุกอย่าง ต้น มีของแถม หันหลังลูกคุณพ่อหันหลังลูกปิดตาลูกไว้ติดปิดตาลูกไว้เออเดี๋ยวเรามีของพิเศษแถมให้ครับ ต้นครับดูได้แล้วลูกคุณพ่อดูได้แล้วครับ
โอ้ ไอ้ยา
ต้นพี่ซุปไม่รู้เลยว่ามันมันดียังไงอ่ะอธิบายหน่อยนี่มันคืออะไรอ่ะ
รองเท้าเล่นสเก็ตบอร์ดครับ
ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยไม่ว่าลูกจะได้ไปโอลิมปิกที่ปารีสหรือไม่ซึ่งเราเอาใจช่วยให้หนูได้ไปนะลูกนะแต่เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าทั้งสองคนคือสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตของกันและกันขอบคุณมากนะครับที่แสดงพลังรักเราได้เห็นประทับใจจริงๆครับชื่นชมมากครับ น้องต้นและคุณพ่อครับขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง